นี่คือเดนมาร์กนะคะทุกคนฮัลโหลสวัสดีเดนมาร์กนะคะ2568อย่าไว้เป็นความทรงจำนะคะทุกคน อากาศดีมากค่ะ สวยงาม แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงแบบ holiday เป็นช่วงแบบว่า summer ของชาวแบบยุโรปนะคะ คนก็จะแบบเที่ยวครอบครัวเขาก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบว่า คู่รักเดินจับมือกันนะครอบครัวแบบเอาลูกมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอบอุ่นมาก
เฮ้ยบอดได้ดิ
ตาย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 
เฮ้ย
เลิศ
มากนะครับ เฮ้ยบอ
แล้วแซ่บไหมเนี่ย
แซ่บมาก
วันนี้ก็
จำปลาแดกกวนละอะไรกัน
เอาจังไหนเป็นคือมีหอดพักติวบัดเนี่ยให้แม่มามีพักติวบัดเนี่ย
ไอ้ ผักติว
แม่นี่หลีมีหอดพักเตียว
ผักติวตลาด จ้าพุ่น
แกงเห็ดมีหอดพักเตียว
เอ้ยแกงอะไรนะ
เฮ็ดเพิง
แกงเห็ดเพิงบ้านเฮาเด้นี่แต่ว่าเป็นเห็ดเพิงเดนมาร์ก เบิงเบิงแดงค่ะมาจากเมืองไทยมากินเห็ดเพิงเดนมาร์ก
ถ้าเป็นคนที่มักเฮ็ดเพิงแห้ง
นั่นบอกเห็ดเพิงเดนมาร์กแซ่บแซ่บนาง
เฮ็ด บางคนแบบมักบอกว่ามักเฮ็ดปวกกันบ่แต่ถ้าว่าเฮ็ดปวกมันหวาน
อืม เห็ดเพิงเดนมาร์กคันแซ่บหอม
แต่ถ้ามาแบบมักเฮ็ดเพิงมันยำแบบกึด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 
เตอร์ ใจะเย็นเย็นเด้อเตอร์ <laughs> โอ้ยเวลา ตำบักหุ่งก็มีคนมาตำให้กินพิเศษ นี่ thank you ทักทักยาขอบ
เจอกันวันไหนนะครับ
ครับ <laughs> you see ทักยาขอบ
ระวังไหนระวังแสบบอก
เราว่า enjoy your food นะครับกินแซ่บๆเด้อแล้วว่า ขาดเรือยังกระบอก
ห่อนบ่
นั่น เอาบ่นี่
เอาอยู่ครับแล้วก็
เอาช่วยมาระวังนะ โอ้ยแซ่บบ่พอแพลวแซ่บไหม
มันด้วยเหรอ
เข้ากินข้าวสายทุกมือเลยเนาะ
แม่
กินข้าวไปสักก็ไปเตรียมของเตรียมไอ้นู่นเท้าเซาทรงเซาเสียง
นิ้วขอว่าสั่งโค้ดออกขอว่าอย่างยางเราตลาดดิ
นี่ค่ะ คุณน้ำนะคะคุณน้ำเจ้าของร้านมาบริการอย่างดีเลยเนี่ย
แล้วจะ
แซ่บหลายสร้างได้กินเห็ดปวกขอบคุณหลายๆค่ะ
ต้มแซ่บ มาสี่
สร้างมาสิได้ให้เฮากินเห็ดปวก
มาสี่คนหาคนกับเขาว่ามันเต็มโต๊ะ
เออเห็ดเผิงเออสร้างสิว่าได้กินคุณเนอร์คุณเนอร์ขอแน่ แต่จังว่าสร้างสิได้กินแซ่บหลาย
เฮ็ดผึ่ง เฮ็ดผึ่งหวานบ่ บ้านเฮาเฮ็ดผึ่งหวานอ๋อ อืม
ที่ไหนที่นั่นเนี่ย
โอ้ยได้แห้ง
แซ่บแล้ว
บ่ได้กินฮอตข้าว
บอดก็ยังไง
มากินน้ำกันเด้อมากินน้ำกันผู้ใดก็ได้
เนี่ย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 แหนมก็มีเนี่ย มีอยู่ได้ล่ะ
เฮ็ดเผิงลวกปากเดี๋ยวผู้ใดก็ได้ค่อยลวกไปคำหนึ่งแล้ว
<laughs> โอ
ฟ้าวหลายที่ละหัวผักหัวผัก
้ย
ลวกปากเจ้าของแมว
อันน้องไก่มาจากเบลเยียมเนี่ยมากินแกงเห็ดเพิ่งเดนมาร์ก
แกงเห็ดเผิงเดนมาร์กแซ่บหลายเนี่ยลวกปากแล้วไปหนึ่ง
เอาเฮ้ย เอาจานบ่มาบ่เอาจานแบ่งเขาบ่
แหนมก็สิเอา
วินเนอร์เป็นไงมั่งลูก
อร่อยมากๆเลยครับ
ที่ไปกินอาหาร
ยังไม่ได้กินได้อร่อยมากๆแล้ว <laughs> แม่นบ่เอาเฮ็ดเปิ่งกันบ่
วินเนอร์ได้ชิมแล้วนะคะ
โอ้ยขนาดอยู่เดนมาร์กท่านได้กินเด้อแกงเห็ดเผึ่งนี่คือได้ทั้งปุ่นมาจากเมืองไทยคือได้กินแกงเห็ดเผึ่งก่อนเหรอเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว
หวานอะไรฮะ
เบิ่งโอ้ กระดูกอ่อนเปื่อยยังค่ะ
ก็คล้ายเห็ดอยู่
โอ้แต่หมูคือเผ็ดแท้ เผ็ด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  โอ้ย
แซ่บหลาย
เดี๋ยวมื้อแลงสิทอดไอ้นั่นไปสู้กิน ทอดท้องปลาแซลมอนแดดเดียว ท้องปลาแซลมอนแดดเดียวไปให้กินคืนนี้ หนึ่งข้าวเหนียวไปปั้นกัน
อันเราจะไปกันไปมองกันเป็ดเขาจะมุ่ง
น้องจะไปซาวก่อน ไปซาวเสียงกินข้าวนี้เราก็จะพาไปของ ไปอะไรนะนิ้วฮาวเฮ้ย
ไปนิ้วเห่า
ไปนิ้วฮาวแล้วก็ซีน ไปส่งไปแล้วก็ซีไปเช็คอินแล้วก็ไปซาวเสียง
ไปนิ้วเห่า
หมูไปใส่เนี่ยส่วนในหมูพ่ายหมูให้หมู ไม่หมูรู้จักคลองเอถนัดทางคลองนิ้วหาวไง
เมื่อก่อนเขากับยางใส่มือเดียว
เฮ้าน่ะบ่ถนัดเฮ้าบ่
สวยใส่หมูข้างยาง
เออหมูน่ะรู้จักเดี๋ยวให้หมูพาไปดีกว่า
หมูมันคล่อง เขาไปถ่ายอยู่กับยายอุ้ยเลยค่ะไปตอนแรกหมายเด็ก
เฮ้ย story ไหม story
พี่น้ำเป็นยังไงพี่น้ำร้านนี้อยู่ใส
สู้ชีวิตมา20กว่าปีนะจ๊ะ
เขา
อร่อยกัน แซ่บอีหลีเนาะ
แกงเห็ดเผิ่งหวาน
เป็นฮอดบ้านแม่นบ่
เดนมาร์ก
แน่ว่าเขาอยู่หมองใดเนี่ย
บ่ปากบ่อ่อเลย
ตอนนี้
โคเปนเฮเกนนะคะ ร้านไทยโคเปนเฮเกนเดนมาร์ก
เรานั่งอยู่กับพี่เจ้าของร้าน
หิวแรงบ่ปากบ่อ่อเลยน้อง
พี่น้ำร้านน้ำไทยก็คือพี่น้ำค่ะ
จ้าสวัสดี
พี่น้ำว่าให้ของหนูฟังแม่
เออ
พี่น้ำจังไดคือเลยมาเปิดร้านอาหารมันเป็นมันมาจังได
สู่ชีวิตเนาะ
จ้า
ไว้ที่แต่กับเขาเนาะมาเดนมาร์กกับเพื่อนสาวตั้งแต่พศ2000แล้ว
เออ
ไปโรงเรียนไปเฮ็ดงาน
2000นี่มันเป็นปีไทยปีอย่าง
ก็พี่
ที่ยัง
ก็นับไปนับย้อนไปสิ20
25 ปี
25 ปีแล้ว
โอ้ย้อนไป25 ปี
1997
25นี่คือเริ่มต้นร้านอาหารหรือยังหรือว่าเพิ่งเข้ามา
ยัง
2000เลย
ปี2000
ล้มลุกคลุกคลานมาหลายงาน
ล้มลุกคลุกคลานค่ะมาเดนมาร์ก
ปี2000แต่ว่างานอยู่ในร้านอาหารตลอดประจำแต่งานท่านไหนก็จะอยู่กับเกี่ยวกับร้านอาหารเทคเวหรือว่าพวกฝรั่งโรงแรมอยู่กับร้านอาหารตลอด
ค่ะ ก็คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์มา
ใช่
จนมาเปิดร้านนี้นี่ปีไหนคะพี่ออกนำเข้า
คือเขาไหม
โบแมน
มัน
แบบว่าไมโครเวฟ
หุงใส่ไมโครเวฟข้าวจะนุ่ม
แล้วก็เอาน้ำร้อนล้างไปช้อนแล้วก็แช่น้ำร้อนไว้ที่20นาทีแล้วก็เทน้ำออกเข้ากับน้ำให้เสมอกันแล้วก็ใส่
ใส่
ไมโครเวฟไมโครเวฟ15นาที
วินเนอร์ ออกอากาศเพื่อนให้เทคนิคนี่
อืม
มาดามต่างแดนจะได้ไปลอกเลียนแบบในการ
เขาเฮ็ดกันมาตลอด
เพราะว่าฉันนึ่งข้าวไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ
เขาเฮ็ดมาตลอด
อุ้ย
ที่นี่นะ
แม้แต่เย็นกะนิ่มหรือเก่า
เอายัง
ไม่เอาไว้ค้างคืน2 วันก็ยังนิ่มนะ
พี่น้ำทำยังไงนะเอาช้าๆสิก็จะได้ลอกเลียนแบบสูตรได้
แช่น้ำ ฮ้อน20นาที น้ำฮ้อนน่ะที่นึกนะเปิดแช่ไว้น้ำฮ้อนไว้20นาทีแล้วก็20นาทีก็เอาน้ำออกก็เอาน้ำกับข้าวให้มันเสมอกันรินน้ำออกให้เข้ากับน้ำที่เสมอกัน
น้องแพรวกินน้องแพรวพราวไม่พูดไม่จาค่ะ
แล้วก็อุ่นเอาในไมโครเวฟ 15นาที แต่ว่าแรก 8
ขี้มูกอะไร
น้ำมูกกินแซ่บ
นาที
ไม่ต้องนึ่งเลยมันจะไปได้แบบนี้
ไร
โนไม่ต้องนึ่งค่ะ ค่ะ เอาไปในไมโครเวฟเลย8นาทีแล้วก็เอามาคนน่ะนะ
คนแล้วก็เข้าใหม่
เอามาพลิกเอามา
คน
คนคนเอาซ้อนเอาให้มันแล้วก็เอาไปเข้ามาอีก
แพรวพราวน้องพราวคืนนี้เราจะใส่ชุดได้ไหม
บรรยากาศร้านที่น้ำหน่อยไหมอ่ะ
ใส่ได้ค่ะไม่ได้ก็
เรากิน
อ๋อเรามีแขก
ไม่ได้ก็ไม่ได้เพราะว่า
หน้า
ต้องกินข้าวเหนียว
จะต้อง
ให้มันไม่แห้งเดา
ตำหุ่งเราจะหมดจาน
เกรงใจเดี๋ยว
แต่
แล้ว
รบกวนเขาเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศร้าน
เฮ็ดหยัง ก็บ่เป็นหยัง ฝรั่งเขาบ่ถือดอก
บอกว่าถือมันบอกเขาเกรงใจแขกคนแมว
เขาบอกเขาว่าขอโทษเธอก็บอกเขา
นานเหรอ
ผู้ข่อยอยู่คนละ
ใส่บ่แพ้ว
คิดว่าเจ้าของ
บ้านดอกบ่อยู่บ้านนี่ดอก
ลูกกับยูบา
อืม
เบิ่งค่ะแซ่บบ่แซ่บก็เหลือแต่ตดเหลือแต่น้ำจังหน่อย
เขาก็สิกินเออ
เอาอีกเอาอีกนี่อยู่ดอกแจงหมอใหญ่อยู่ดอก แล้วก็ว่าเขาอุ้มลูกน้อยลูกน้อยเกิดใหม่ๆ
โอ้ยพุ่นน่ะอันนี้ก็เหลือแต่จานเรียบร้อยแล้วเด้อน้องเตอร์กินเยอะกว่าเพื่อนนะเนี่ยต้องโทษน้องเตอร์
อืม
จานนี้น้องเตอร์กินคนเดียว
น้องเตอร์ไม่ปากไม่ตีน้องเตอร์เงียบสนิทเลย
ไม่ปากไม่จริงเลยน้องเตอร์
มื้อเช้า
โอ้ย
มื้อเช้านี่ฝนตก
ข้าวเหนียวน้องเตอร์ก็กินคนเดียวกระติบหนึ่ง
อุ้ย
ข้าวเกรียบส้มตำ
อืม สูตรเดนมาร์กค่ะเขาเก็บส้มตำ
ขออีกได้ไหมครับ
เห็นบ่
เอาเบิ้งพี่น้องบัน
ผู้ใดเนี่ยผู้ใดเคยกินเมียงเมียงเขียบกุ้งกับส้มตำเนี่ยเนี่ย
นี่ละ
น้องเตอร์นี่เด้อ
ตำแซ่บแห้งกันบ่น้ำ
ปลาแดกนี่ฮะเอามาแต่ไทยบ่ค่ะ
ปลาแดกไข่ผสมปลาแดกไอ้ไม้ขวดหนึงผสมสองอันไอ้ไม้กับของผู้ใด
ผสมหลายสูตร
สูตรไทยสูตรมันเนาะ
พี่ไม้ เอาผสมกระดาวไปแล้วตำ
จ้ะ โอ
ซื้อร้ถของพี่ใหม่กับ
ก็จำที่หมายความ
ผู้ใดก็ได้สองอย่าง
ของพี่ไม่นี่มันนัวบ่พี่น้ำ
น้องพรหรือว่าพี่ใหม่ ไม่แล้วก็สินัวแต่ว่ามันก็จืดแน่เฮาก็มีอันไอ้
สุดเอา
ผสมกระดาวไม่สูตร
มีสูตร
ผสมเอา
นะผสมกระดาว
มีหลายๆอัน
กับปลาร้าต้มมันล่ะ ซื้อมาเฮาก็ผสมกัน
แซ่บหลายโอ้ยน้องเตอแซ่บแซ่บตำมะฮุงเด้อจ้าน้องเตอแซ่บตำมะฮุงหลาย
เอาบัน เอาบัน เราจะโสภากันกินข้าวเกรียบกับตำบักหุ่งพี่น้อง
เออเขาเก็บกับตำมะฮุงเด้อจ้า
อืม
สูตรใดสูตรน้องเตอร์
ส่วนนมแพ้ว
เอาน้องแพ้บอกพาเฮ็ดก่อน
อืม
คุณน่ะ
เอาว่ามันเพลงแพรวพราวติ่น
เออ
เจ้าไปเลย
อืม
แม่ค่ะแม่ค่ะ
เอาตอนนี้เจ้าของร้านเปิดเพลงแพรวพราว
เออ
นี่สองอย่าง
ให้ฝรั่ง
แพรวๆแล้ว
นี่ผสมกันเนี่ย
ที่นั่งอยู่อีก3โต๊ะนะคะ
เอานี่สองอย่างผสมกันเนี่ย
โอ้เอาสูตรปลาแดกเพิ่น
ตามมาเราเป็นต้องเนี่ย
แซ่บ
เนี่ย
สุรสตามน้ำ
เดี๋ยวไปลอกเลียนสูตรปลาแดกเพิ่นสบบัด
กับไอ้ไม้กับผู้ใดบุ
เออ
อันนี้อะไร
มันก็ใส่บ่รู้
ใช้บ้างให้เราแล้วกัน
มันซื้อว่าอย่าง
ถ่ายรูปไว้บ่รู้คือกันเห็นมันเป็นแต่นั่น
เสียบซื้อว่าอย่างเติบ
ผู้ใดบ่รู้
เลิศ
บ่รู้นี่แหละสองอย่าง
อืม
มาผสมกัน
ผสมกันนี่แหละนี่ ตำ
มันขอสูตรเพิ่นไปแล้วไปตำเองก็สิคือเป็นบ่บู
เลิศ
ตำเลยตำเลย
อันนี้ก็เหลือแต่น้ำตอนกับป้ากันสดแต่น้ำ
เดี๋ยวไปตำอยู่บ้านที่ไกล
อืม
เดี๋ยวเขาสิเขาคั่วเฮ็ดแนวกินเนี่ยอยู่บ้านเจ้า
โอ้ย
เขาสิเฮ็ดถ่ายคอนเทนต์
อีหลีมือนี่เพิ่นไปบ้านไปเลื่อนเด้พี่ไก่
เออคอนเทนต์
เอาเขาจังข้าวผัดจะได้3 ล้านวิวบ่เนาะ
เอาอีหลีน่ะ
อืม
ทำข้าวผัด
อืม
พัดเขาซื่อ
บ้านที่เนี่ยผัดเขาคือสั้นน่ะน่ากินน่าสิมากินข้าวผัดแบบแฉะๆเวลาที่นางบอกว่า
อื ม
ซันอยากกินข้าวผัดขอแบบแฉะๆนะ
ๆอืม
อืมแล้ว
นางจะกินแบบนั้นอีหลี
ก็ไม่ได้มักแบบเลี้ยงเม็ดอืม
บอบัดที่เนี่ย แบบแฉะๆบอก
อืมเอาเปล่า
คอยก็จัดให้เนาะ เขาก็หมูอันนี้ต่อยกับฟ้าเขาก็เทไข่ใส่บัดนี้กับผัดไข่ใส่หมูมันแบบ มันก็สิเป็นเล็กๆน้อยๆแล้วก็เทเขาใส่จังซี่นะ
อืม
บัดนี้เขาก็เลยมาคอมเมนต์อันด่าข่อยว่า
อืม
หมูบ่สุก
หมูบ่สุกเฮ็ดบ่เป็นอันนั้นอันนี้
เอาสู่ย่างอีหลีนะเขาผัดก็ยากสำหรับเนี่ย
ข่อยก็เลยว่า
อืม
เอาก็ยังมาอาปากขึ้นแม่เนาะ
กับแฟนฉันชอบแบบนี้
อื
ผู้ใดพัดข้าวผัดดังได้แล้วยังว่า
ม
<laughs>
เนี่ยพัดข้าวผัดดังได้นะ
ข้าวผัดแพรวพราวเป็นไวรัล
เออ
อืม
คือต่อมาเห็นกะเพราบันกะเพราก็ได้เป็นล้านวิวอีก
อืม
อุ้ย
ตำมะฮุ่ง
เดี๋ยวก็ไปอันเฮ็ดอยู่อันบ้านเจ้าก็สิเฮ็ดอีหยังดี
โอเคโอเค
ตำมะฮุ่งนางตำมะฮุ่ง10 ล้าน
ก็ไปคิดเมนูเด้อ
ตำมะฮุ่ง10 ล้านวิวอืม
บ่สั่งการก็ได้ตัว ตำอีหยังฮึ อยู่บ้านเจ้าพากันตำอีหยังบ่มีบักฮุ่งตำหยังอ่ะ
ตำยัง ตำหมักทั่ว
ฉันตำบักทั่ว
อืมตำหมักแตงก็ได้
บักทั่วฝรั่งมันจะเป็นแปลนๆบ่เป็นเป็นกลมๆ
ทั่ว นี่อยู่ในหมู่บ้านตำบัวแซ่บแซ่บบ้าน
เออหมักทั่วแปรบ่ ทั่วแขก
บ่บักทั่วบ้านเฮาก็มีบักทั่ว
บ่หมักทั่วเบ้าพื้นเบ้าพื้น
ทั่วฝักยาวบ้านเฮาล่ะหมู่บ้านตำแซ่บแซ่บ
บ้านบอกแกบ่กินไว้บ้านบอกแกกินแต่ทั่วแปร
อืมเข้าไปอาแซ่บเลยเธอ
อ๋อทั่วแต่ฝักยาวน่ะ แห้งมันหวาน
แซ่บอืมมันหวาน
มันหวานก็มัก
ก็ซื้อมาใส่ผัดนี่ล่ะทั่วแปะเขาก็ใส่หวานหวาน
อืมแต่มะฮุ่งก็แซ่บ อืม
เริ่มอยู่แล้วบัด
อืม
ห่วย
เริ่มอยู่แล้วอันว่า
<laughs> เริ่มนิ่งเริ่มนิ่งแล้ว
เริ่มนิ่งแล้ว
เออเอาเด้อ
อัน เฮ็ดเพิงอันเออ
เออ
ทวงเอาเด้อเนี่ย
เอาแน่เด้อลดหุ่นเด้อค่ะลดหุ่น
เตอ
บ่สนแล้วตอนนี้
มันจะหูสิบบ่ได้
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งไก่มันบ่อ่อนหรอกวะ
ตอนนี้อิ่มไปแล้ว
มันจะหูสิบบ่ได้ดิเตอร์
ลดหุ่นเมื่อเช้านี้ก็สั่งโกโก้
อืม
ค่ะลดหุ่น ตอนนี้ลดหุ่นบ่คันปากบ่คันตีนยังมีตั้งแต่เห็นนางอยู่ตัวของตัวอาหาร
อืม
ค่ะ
ของเกลือมันก็มาวางกันก่อน
เออผู้จัดกับ
แต่มีน้ำไหม
นี่ค่ะ
ศิลปินกับมันทีมงานดีดีเด้อล่ะเบรกดีคืออย่างนี้
ว่าเอาเนย บ่โลกที่ว่าเฮาไปกับเขางานบ้านแต่แทบงานแต่งอ่ะแม่งานแต่ง
อืม เขาบอกได้เลือกถ่ายเลย
เอาวิดีโอตัวบ่มีแต่เฮาเห็นตัวลงอยู่เด้
ลงแต่มันไม่ได้ไม่มีภาพตอนอาหาร
งานแต่งไปกับเขางานแต่งไปนำกันวันเสาร์ว่าหั่นน่ะ
มันนี่พี่น้ำ
นู่นงานนู้นเธอ
สามีพี่น้ำเพิ่นไปอย่างคือซอยเพิ่นอย่างคือซอยดีแท้
น่ารักมาก
เราใส่สิบ่ดิ ใส่
อืม
เป็นตาหักเนาะ
ดีเรามาเฮ็ดมา
take care ดีมาก
เราอันเคยมีเมียไทยอันอยู่ในเมียไทย10กว่าปีคนไทยคู่
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าก็เลิกกันแล้วบ่มีลูกบ่มีเมีย
อืม
ข้าวนะครับทุกคน
อืม
เราไปหยังแต่ว่าเราดีแล้ว
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
โอเคครับพี่ไก่
เขาเสียที่ขี้เหล้าจักหน่อยมื้อนี้ก็ได้ห้ามไว้หมู่บ้าน
ค่ะ
ขี้เหล้าขี้เหล้า
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์พี่น้ำต่อ
นั่งมักมวนนั่งมักมวน
วันนี้เราอยากโชว์แกงเห็ดเดนมาร์กให้ทุกคนเห็นให้ทุกคนได้ชิมไปกับเรานะคะ
เดี๋ยว เห็นไหม ตอนนี้เห็นสภาพพี่น้ำในแบบนี้แต่คืนนี้ถ้าเธอไปเจอพี่น้ำหน้างานเธอจะ
ใช่โอ้ย
เต้นนี่เด้อเต้นกันนี่เด้อ
คิดว่าเธอเป็น คนนี้เป็นใคร
ลองดูซิลองดูเจ้าของร้าน
เต้นกันนี่เด้อ
ลองดูเจ้าของร้านนามไทยตอนนี้กับคืนนี้เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดู
ใช่ ใช่ เดี๋ยว
แรงนะมือแรงนะ
ค่ะ
คืนนี้จะถามว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เต้นกันนี่เด้อ
อะไรเอา
ก็มีทุกกาพิการเนี่ยแหละ
เออ
เออ
ไปออกงานตลอดค่ะเป็นหมู่กับถ้าใน Facebook น่ะ
โอเค งั้นเราขอ
เราจะเห็นน่ะ
เก็บ เมนูทุกเมนูให้เกลี้ยง <laughs> แล้วมาไลฟ์กันต่อนะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
อะไรเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะคะทุกค
บ๊ายบาย
น คุ้มสุดๆเลยค่ะเข้ากลุ่มแล้ว
เผ็ดเผ็ดเผ็ดอร่อยมาก
จะได้อิ่ม
เดี๋ยวขอลงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวพาน้องกินข้าวก่อนเดี๋ยวไปเที่ยวอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะไอ้นี่ให้ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้นะคะ
เจอกันนะคะ
ไปกันนะคะ มาเดินตลาดนัดนะคะพาน้องแพรว วินเนอร์ มาเดินตลาดนัดกันนานนานวินเนอร์ว่าสวยน่ารักจังหมดละ
เวลาเขาตั้งใจถ่ายรูปติดหน้าคนฝรั่งเขาระวัง คนบางคนจะนั่งแต่ถ้ารู้ว่าเขาแบบว่าเราถ่ายไปเรื่อยๆ ฝรั่ง
นี่พาแพรวมาเดินตลาดนัดนะจ๊ะ ตลาดนัด พาน้องเดินชมตลาดนัด
ไม่เขาออกน่ารักไม่เป็นไรเขาถ่ายของไปลูกตลาด
โน่นฝั่งโน้นไป
โอ้แต่ไม่ต้องมา
แต่อแต่แอะ พาแพรวพราวมาเดินตลาดนัดพาคอปเตอร์มาเดินตลาดนัด พาวินเนอร์มาเดินตลาดนัด <laughs> เตอร์บ่นหนาว <laughs> เตอร์บอกหนาว ตลาดนัดอยู่ที่ฟอร์สแบร์รอยฮูส อันนี้ฝนตกเขากลับกันแล้วนะเริ่มกลับกันแล้วฝนมันตกเขาเก็บของกลับแล้ว นี่คือตลาดนัดเดนมาร์กนะคะ พาแพรวพราวมาเดินตลาดนัด แล้วเราจะไปกินข้าวกันต่อ
หาเสื้อให้วินเนอร์สักตัวสิ
วินเนอร์หนาวหาเสื้อให้วินเนอร์ก่อนหนาว โอเคนะคะอยู่นี่ฟอร์สแปะ ตรงแถวนี้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวลงก่อนนะคะเดี๋ยวพาน้องเดินชมก่อน บ๊ายบายบายแพรว